วันนี้เรามาเล่นเที่ยวที่เซเว่นนะคะก็ก่อนแปดโมงเช้า
โอเค
แม่ก็จะมานั่งกินกาแฟนะคะ กินโจ๊กลูกก็จะดู เดินเซเว่นแล้วก็ดูรถ
อ่านี่ก่อน อ้าว ไหนดูนี้ก่อนมีอะไร
นี่
ก่อนนี่อ่ะกู
มีเกลมีขนมมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวก็มีขนมนะครับ
ส่วนแม่มีกาแฟนะคะ ส่วนพ่อมีอะไรคะ
พ่อมีซาลาเปานี่ อืม ยืนเลยชอบป่ะลูกอ่ะ อืม
ยืนเลย
ยืนกินเลย ยืนไม่ยอมนั่งเลยนะเนี่ย
อืม
มังกรเนี่ย หืม
เกลกิน
โอ้โห
อ้าวลวก
ทั้งยืนทั้งเต้นมิเกลก็มีนะครับขนมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นนะฮะ หน้าเซเว่น
เซเว่นแถวบ้านย่านก
แล้วก็ตรงนี้ดีก็คือมันไม่ค่อย คนไม่ค่อยเยอะหมายถึงว่าคนจอดไม่ค่อยเยอะเพราะว่า
น่าจะเป็นเซเว่นนอกหมู่บ้าน
มันเป็น สายนอกเมือง
ใช่
สายนอกเมืองนะฮะก็
มีที่จอดรถกว้าง
ใช่
เราก็แบบว่านั่งปิกนิกกันได้เลย
อ่ะรอบสอง เติมสร้างกำลัง
อืม happy จะ happy ค่ะ
ชอบชอบชอบ
อันนี้ยังไม่หมด ไม่ไม่วาง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากระเป๋าปิกนิกแต่เช้ามีอะไรบ้าง เลยก็จะมีขนมเด็กๆนะคะ ที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยละลายในปากนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเวลาเห็นเขากินแผ่นใหญ่เนาะเพราะเขากำลังฝึก การกัดการจับการกลืนอยู่นะคะ แต่อันเนี้ยคือละลายง่ายถุงเท้าก็ฝาขวดนม <laughs> เขาชอบเล่นนะก่อนไม่ให้ เอ้ยยิ้มใหญ่เลย แล้วก็ขวดนม มิเกลกินนมหมดเกือบหมดไปแล้ว ชูเปียกนะคะทิชชู่เปียก หมวกครับเผื่อไปข้างนอกใส่ สองใบ กระเป๋าปิกนิกตอนเช้า เอาเช็ดมือ ใครกินไม่หมดใครกินทัน ไม่หมด
ไปไหนลูก เกียวจะยืนโชว์ เอฟ ซี เหรอลูกอ่ะมามามา
ตรงนี้ก็ห่างจากบ้านเราประมาณกี่นาทีนะพี่หนิง
โอ้ถ้าขับไปก็ประมาณสามนาทีสี่นาทีนี่แหละ
ใครจะกินไข่ตุ๋นยกมือขึ้น เออยกมืออ่ะชิม
เนี่ยยกมือ
อ่า อร่อยไหม อ้าว แซ่บ
ร้อนใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่
ไม่ร้อนออกแล้ว
ไอ้ซาลาเปาเนี่ยมันร้อน
อ๋อ
เอามือออกเลย เอ้า มันร้อนลูกมันร้อนนี่ร้อนลูกมันร้อนนี่ <laughs> มันร้อนครับมันร้อน
ใส่
มันร้อนลูกมันร้อน ร้อนครับมันร้อน ลูกค้าลูกเข้ามาซื้อของมาซื้อของลูก มิเกียวมองอะไรลูก
เต็มปาก
ก่อนยืน ชอบชอบก่อนนะชอบ
ก็ เกล
อาเกลก็ยืนโอ้เดี๋ยวนี้ยืนกินกันแล้วนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือแค่แบบว่ากินนิดๆหน่อยๆช่วงเช้า
ใช่
ไม่ได้กินแบบว่าเต็ม เต็มคำเต็มเต็มมื้อนะฮะ
ถ้าถ้าไม่ได้มาเซเว่นก็กินอยู่ที่บ้านอ่ะ
อืม ของเล่นเยอะเลย
อืม
กินกับแม่นะปะ กลับไปถึงบ้านนะฮะ เมย์ถามว่าเอารองเท้าหนูขึ้นมาหรือเปล่า ผมเลยถามว่ารองเท้าอะไร ก็รองเท้าอยู่หน้าเซเว่นไง ตอนที่เอ่อนั่งเล่นอยู่หน้าเซเว่นน่ะหนูหนูถอดรองเท้าไว้ ก็เลยกลับมาดูนะ เอฟ ซี ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม แน่ๆโอ้โหยังอยู่เลยนี่ รองเท้าคู่แพงด้วยนะ เอฟ ซี โอ้ย จอดที่เดิมเดี๋ยวลงไปเอารองเท้ากัน นี่พอดีเป๊ะเลย สกอร์ด้วย เอฟ ซี ดีนะฮะไม่มีใครหยิบไปยังอยู่ที่เดิมเลย ด้วยความที่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสาขาตรงชานเมืองคนก็เลย จอดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีรถเข้าออกอยู่นะฮะแต่ว่าก็ไม่หาย เออมิเกล โอ้ มิเกลสวัสดีครับ อืม มัดแกะเลยลูกวันนี้ มัดแกะเลยครับ ว้า เสียงเจ้าเจ้าเสียงเจ้าเอ๋ มิเกล สวัสดีครับโอ้โหมัดแกะสวยเลย นี่
นึกคุยกันได้ถ่ายอยู่นะ
นี่ โอ้โหมิเกล มัดแกะสวยเลยนี่น่ารักเลย อืม
อืมเอา
จะกิ้งไปไหนลูก จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าว ว้าวใส่แว่นตาเหมือนพ่อเลย อ่า เอ หล่อไหม อ๋อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาใส่กลับเข้าไป
ใส่ใส่ใส่ครับ
ใส่เข้าไปอย่างนี้
ใส่ไม้ใส่ไม้
อ๊บมาถอด
ใส่ไม้ใส่ดิ
อ่ะใส่ใหม่ดิใส่ใหม่ดิ ใส่ใหม่ดิอ่ะสวมเข้าไปอย่างนี้ลูก เออ อ่าจ๊ะเอ๋ ว้าว ว้าว มิเกลมอง เอ๊ะ มิเกลก็อยากใส่เลยลูก มิเกลก็อยากใส่เลยอ่ะ อ่ะมิเกลลองดู ปุ๊บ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 
หน้าเหย่ไว้
อ่ะหยิบเอ๊ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออจ้า อ่า ปุ๊บอ่าใส่เข้าไป
เออใส่ใส่ครับใส่ครับ
ใส่เองใส่เอง อ่ะลองใส่เองดิ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย
บ๊ายบาย
โอ้อยากจะ อือหือ เจ๊เอ๋ เออ ใส่เล่นๆนะฮะไม่ได้ใส่นาน ใส่แค่ถ่ายรูปแล้วก็พอละเอาออก ไม่ได้ใส่ทั้งวัน อ่า
เรียกหมายังไง
จ้า
ดอกปากสิ ดอกปากสิลูก จ้ะ
ดูดู
มิเกลเห็นน้องหมาค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวทุ่งแสงทองมังกรมิเกลกันค่ะ เอฟ ซี มิเกลเห็นน้อง
นี่
เรียกใหญ่เลย เดาะปากด้วย
ใครน่ะ ใครน่ะทำไมยิ้มอย่างนั้นล่ะลูก ใครน่ะ ใครน่ะ
มาดูปู่ตัดหญ้าครับ
อ้าย
นู่นดูทองอุไรทองอุไร ทองอุไรคุณติ๊กค่ะนู่นทองอุไรคุณติ๊กสวยมากเลยค่ะ
เหลืองอลาม
นู่นมีมีรังนกกระจาบอยู่นู่นเลยที่ทองอุไร เอฟ ซี ใครอยากมาอยู่ด้วยตรงทุ่งแสงทองมังกรมิเกลก็ยังมีที่ดินอยู่นะคะ จองกับช่อง เมเดย์ สตอรี่ ได้เลยค่ะ
เนี่ยวิวสวยนะเนี่ย
เห็นภูเขาเห็นเขาสมอแคลง
นี่ฮะ วิวสวย
อู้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 
บรรยากาศดี
พอดีหลุดแปลงเอ้ยหลุดแปลงหลุดจอง <laughs> หลุดจอง
คือคุณย่าเขา เขาจองสองแปลงอะค่ะ คุณย่าเลยเอาไปรวมกันแปลงเดียวกันเลย เพราะว่าน้องชายท่านให้ที่มา
อืม
รู้สึกจะหลายไร่ ท่านก็เลยก็ยังเสียดายที่นี่อยู่ท่านที่จองไว้สองแปลงท่านก็เลยเอาแปลงหนึ่งแล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็คือว่างค่ะร้อยห้าตารางวาค่ะ
ค่ะ
หันหน้าทิศตะวันออกนะคะ
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเลย
ค่ะ
อ่า
หันหน้าไปหาหมู่บ้านสุภาลัยค่ะ
ปิดถนน
ติดถนนแปดเมตรค่ะ
ถนนด้านหน้า
หนูหันหน้าไปทางหมู่บ้านแล้วแล้วก็เห็นภูเขานะคะตรงนั้น
ใช่ค่ะ เขาสมอแคลง หันไปหาหมู่บ้านสุภาลัย <laughs> เดาะปาก เดาะปาก
เรียกหมายังไงอ่ะ
จุ๊จุ๊
อืม ตัวเท่านี้เยอะปากไปแล้ว ทำยังไงเรียกยังไงนะ อืมเรียกยังไงนะเรียกน้องหมายังไง <laughs>
<laughs> เดาะปาก
ใครจะไปตลาดยกมือขึ้น <laughs> ยกมือขึ้นหน่อย
น้องหมา
มีเกียวไปไหมครับ ไปไหมครับตั้งแต่เมื่อไหร่
มองแบบซึ้งมาก <laughs> มองมันยิ้ม
ย่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
มิเกลอะมิเกลออบแอบหอมย่าหอมแก้มย่าแหละเมื่อวานเนี่ย
แม่แม่